เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
เจลทำอะไรคะ ทอดไข่เจียวเหรอคะ อ่าแกะออก อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหขยับอุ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 จะได้กินไหมเนี่ย ขยับออกมาขยับออกมาโอ้โหเก่งจังเลยเอาเปลือกใส่ถังขยะ แต่นี่ถังขยะอยู่เอออีกลูกหนึ่ง อ่าเร็วเร็วปอกใส่ โอ้โหเอาเปลือกออกด้วย เอาเปลือกออก อือหือ โอ้โห ต่อไป เอาช้อนตี ไข่ให้แตก ตีเลยคนตีตึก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  แล้วเดี๋ยวใส่ซอสหน่อยนึง เออ เปิดฝาปุ๊บโอ้โห ใส่หน่อยนึงพอพอโอ้โหเดี๋ยวเต็มเอาตีไข่ ตีให้เข้ากัน อืม เอวเอาไข่ใส่กระทะเลยค่อยๆเทค่อยๆเทนะจ๊ะ โอ้โห น่ากินจังเลย เอาทัพพีมา เนี่ย อ่าน้องเจล อ่ะทอดไข่เอาตะแคงหน่อยตะแคงหน่อยเออไข่มันไหลออก อืม อืม ตะแคงครับ เออตะแคงไว้ข้างหนึ่งลูก เร็ว โอ้โหตะแคงไว้ข้าง อืม อ่า โอ้เอาพริกไข่พริกไข่ดิ ช้อนช้อนเดี๋ยวมันไหม้ ช้อนเนี่ย เขาเรียกไข่อะไรคะ
ไข่
ไข่อะไรจ๊ะ
ไข่น้องเจล
โอ้ยไม่ใช่แค่ไข่เจียวเหรอ
ไข่ไก่เจียว
ว้าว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 อันนี้ไข่น้องเจียวใช่ไหม โอ้ น้องอยากน้องเจียวตักลองชิมดูซิว่ามันอร่อยไหมฝีมือตัวเองอ่ะ อือหือ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ ดูซิมันน่ากินไหม อ่ะตักขึ้นเอาช้อนด้วยโอ้ ตักให้ขาดลูก อือหือ
อืม อืม อ่ะ อันนี้ด้วยเหรอฟ้า
อืม
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคาน มันออกมาหมด
อืม อร่อยไหมครับ
เมา ล่าสัตว์
อืม
ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออก
ของเขาใส่อร่อยจริง
มันฆ่า
เขาไม่ได้โม้เนี่ย
มันฆ่าควาย
พร้อมเลย
<laughs> ของเขาใส่อร่อยจริง ไม่ได้โม้นะ <laughs>
อันนี้อิ่มแล้ว
อืมอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห อร่อยจริงๆเลย ไข่น้องเจลเนี่ย อือหือ อือหือ รีวิว โอ้โห โอ้โห อร่อยจริงๆ โอ้โห ดูนะ โอ้โห ของแท้ ของแท้ โอ้โห
เลย
อือหือ
ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย